ยุคหลังจากโควิดอะไรจะเกิดขึ้น และเราควรทำอย่างไร 1. ในช่วงที่ เกิดโควิดนะครับผู้คนก็ถูกกักตัวอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้นะครับ ในเมื่อออกไปไหนไม่ได้ผู้คนนะครับก็เริ่มหาวิธีอื่นในการทำมาหากินนะครับในการหาเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยครับก็เริ่มหันมาทำอะไรบางอย่างในโลกของโซเชียลออนไลน์นะครับ ฉะนั้นพฤติกรรมของมนุษย์นะครับเปลี่ยนไปแล้วครับโดยโควิดเป็นตัวเร่งนะครับให้ผู้คนเนี่ยหันมาเข้าสู่โลกออนไลน์เร็วขึ้น 2 ครับผู้คนเริ่มหันมาศึกษาเรื่องออนไลน์ว่าจะทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์มากขึ้นครับดังนั้นเมื่อหลังจากโควิดจบครับผู้คนก็จะมาสู่โลกออนไลน์กันมากขึ้น และ 3 ครับตอนนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจนะครับจะเริ่มวิกฤตครับ แต่จะยาวนานแค่ไหนอันนี้เราไม่รู้ก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่ในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจนะครับเกิดขึ้นไม่ว่าสั้นหรือยาวก็ตามสิ่งที่เรา ทำได้ในขณะนี้นะครับก็คือเราต้องรีบปรับเปลี่ยนตัวเองให้เร็วสุดครับปรับตัวเองให้เข้าสู่โลกออนไลน์ให้เร็วที่สุดครับ เพราะจะมีคนนะครับหลายคนที่ปรับตัวไม่ได้นะครับแล้วก็ตกงานแล้วก็อยู่อย่างยากลำบากอีกเยอะเลยครับ แม้แต่ธุรกิจนะครับต่างๆก็จะเริ่มประสบปัญหาครับแล้วก็อาจจะต้องมีการปิดกิจการหรือ ล้มละลายกันนะครับฉะนั้น คนที่ไปไม่รอดคือคนที่ไม่ได้ปรับตัวนั่นเองครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปโควิดเร่งให้โลกเปลี่ยนเข้าสู่โลกออนไลน์เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าใครไม่ปรับเปลี่ยนตามคนนั้นก็ยากลำบากแน่นอนครับ ดังนั้นครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรา ทุกคนจะรับมือกับมันได้ ใส่คำนี้เข้าไปเลยครับเมื่อเราเชื่อว่าเราจะรับมือมันได้เราจะพยายามหาวิธีทำอะไรให้เราเข้าสู่โลกออนไลน์และเป็นตัวเราให้มากที่สุดครับ โดยมาดูนะครับว่าโลกจะเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างหนึ่งเลยครับโควิดได้เปลี่ยนโลกนะครับให้เข้าสู่โลกของ robot และ AI เร็วขึ้นครับ โดยก่อนหน้านี้ครับ มีคนที่คาดการณ์นะครับก็คือจะค่อยๆเปลี่ยนเข้าสู่โลกของ robot หรือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับค่อยๆเปลี่ยนเข้าสู่โลกปัญญาประดิษฐ์หรือ robot AI ช้าๆครับแต่เนื่องจากโควิดมาทำให้ผู้คนไม่สามารถออกจากบ้านได้ไม่สามารถเจอหน้ากันได้ครับดังนั้นหลังจากนี้ครับผู้คนก็จะเริ่มพัฒนาเอา robot AI เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อไม่ต้องไปพบปะผู้คน มากขึ้นนะครับ ดังนั้น โลกได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ 10 อันดับอาชีพที่จะถูก AI หรือ robot เข้ามาแย่งงานในอนาคตอันใกล้นี้ อันดับ 1 นักบัญชี อันดับ 2 พนักงานขาย อันดับ 3 เภสัชกร อันดับ 4 เกษตรกร อันดับ 5 นักกฎหมาย อันดับ 6 คนขับแท็กซี่ อันดับ 7 พนักงานธนาคาร อันดับ 8 ดารา อันดับ 9 นักเขียนข่าว และอันดับ 10 ล่าม และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของอาชีพที่จะถูก robot แย่งงาน จริงๆ แล้วมีหลายอาชีพนะครับ เอาเป็นว่า อาชีพอะไรก็ตามที่ทำเหมือนเดิมซ้ำๆโดยไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ คืออาชีพที่เสี่ยงต่อการถูก robot แย่งงานครับ เพราะ robot เนี่ยถ้าอะไรที่ใช้แรงงานเขาเก่งกว่าคนอยู่แล้วครับ แต่ถ้าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อันนี้แหละครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือความเมตตาอันเนี้ย robot อาจจะสู้คนไม่ได้นะครับ มาข้อ 2 ครับ ข้อ 2 ก็คือ ทำงาน work from home ครับ ผู้คนนะครับจะเริ่มมา ทำงานแบบทำงานจากที่บ้านนะครับเป็น work from home เพราะว่าในช่วงที่เรา ติดเคอร์ฟิวนะครับอยู่บ้านไม่ได้พบปะผู้คน หลายๆ คนครับก็เริ่มพัฒนาทักษะในการทำธุรกิจหรือทำงานทางออนไลน์นะครับ อย่างเช่นขายของหรือว่าซื้อของทางออนไลน์ แล้วก็พัฒนาเรื่องการทำประชุมทางออนไลน์นะครับ ดังนั้นโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ผู้คนจะเริ่มทำงานจากที่บ้านมากขึ้น และที่สำคัญครับก็จะมี เว็บไซต์หลายเว็บนะครับที่ ให้ผู้คนเข้าไปค้นหาคนที่จะมาทำงานให้เรานะครับ ธุรกิจต่างๆนะครับจะเริ่มลดขนาดลงนะครับ ไม่จ้างพนักงานเยอะแล้วครับ ต่อไปจะมีพนักงานน้อยลง ขนาดของบริษัทจะเล็กลงนะครับ แล้วก็จ้างเป็นฟรีแลนซ์จ้างเป็น outsource เข้ามาทำงานแทน เนื่องจาก ค่าจ้างนะครับของฟรีแลนซ์บางทีถูกนะครับ อย่างเช่นอินเดียหรือฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะมีค่าจ้างที่ถูกนะครับ ดังนั้นหลายคนครับก็เลยหันมาจ้างออกแบบหรือเขียนเว็บไซต์นะครับ โดยจ้างคนต่างชาติในเว็บไซต์ฟรีแลนซ์นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ครับชื่อ Fiverr นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเว็บไซต์หาฟรีแลนซ์หรือ outsource ของต่างชาติรวมทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งครับเป็นของคนไทยนะครับ เป็นชื่อ Fastwork นะครับ อันนี้ก็สามารถไปลองหาดูได้นะครับว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะทำงานประจำเฝ้าออฟฟิศอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่เวลาของมันแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้อง อัปเกรดตัวเองครับ ให้สามารถทำงานจากที่บ้านได้ด้วยนะครับ หรือทำธุรกิจจากที่บ้านได้ และที่สำคัญครับ ตอนนี้มาข้อ 3 เนาะ และตอนนี้ครับ อย่าง Facebook ก็จะมีFacebook Horizon นะครับ เป็นเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงนะครับ จะเริ่มพัฒนาโลกเสมือนจริงแบบเต็มรูปแบบครับ เพราะว่าคนไปไหนไม่ได้ ก็ต้องหันมาอยู่ในโลกเสมือนจริง ต่อไปนะครับ ผู้คนก็จะสามารถช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า เสมือนจริงนะครับ หรือแม้แต่ไปเที่ยวเสมือนจริง ดูหนังเสมือนจริงไปกับเพื่อนนะครับ แต่ตัวเราเองเนี่ยอยู่บ้าน เพื่อนก็อยู่บ้านแต่ไปเจอกันในโลกเสมือนจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเสมือนจริงนะครับ เราสามารถจะทำอะไรก็ตามนะครับ สามารถทำได้ในโลกของเสมือนจริงเลย หรือแม้แต่อนาคตอาจจะมีการผ่าตัด ระยะไกลนะครับ ก็คือใช้เหมือนกับมองเห็นภาพจริงเลย แล้วก็ผ่าตัดได้จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็อาจจะเร็วๆนี้ไม่นานนี้นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ และข้อ 4 ครับก็คือ 5G ครับ จะเข้าสู่ยุค 5G เมื่อไหร่นะครับที่เราเข้าสู่ยุค 5G คราวนี้โลกจะเป็นโลกออนไลน์ของแท้แล้วนะครับ 5G เนี่ยมันเร็วกว่า 4G นะครับ 10-20 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่าทำให้ใช้แบตเตอรี่มือถือน้อยลงนะครับ แบตก็จะหมดช้าลงนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความถี่ที่มากกว่า 4G นะถึง 10 เท่านะครับ แล้วโลกก็จะเข้าสู่โลกออนไลน์แบบแท้จริงและเต็มตัวครับ ไอ้ที่ว่าแท็กซี่ไร้คนขับอะไรก็จะมาในยุค 5G ซึ่งอาจจะเป็นปีนี้นะครับ หรือเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ และทีเนี้ยธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ที่ต้องลงทุนสูงเฝ้าร้านเอาของเข้าร้านแล้วเฝ้าร้านตลอดเนี่ยคราวนี้จะเริ่มลำบากแล้วครับ ทางเดียวที่จะอยู่ได้นะครับ คือต้องเปิดร้านไปด้วย แล้วก็ทำทางออนไลน์ไปด้วย มี Facebook แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับ ถึงจะสามารถอยู่ได้นะ เพราะว่าวันนี้เราเปิดร้านเรามีค่าโสหุ้ย ค่าใช้จ่าย ค่าเช่า ค่าอะไรก็ตามเยอะมากครับ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันสูงครับ เราต้องหาอะไรบางอย่างที่มาช่วยก็คือโลกออนไลน์นะครับ แม้แต่ร้านอาหารนะครับ ยังต้องปรับกลยุทธ์ตัวเองนะครับ เข้ามาสู่พวก Line Man Grab Food หรือ Food Panda นะครับ เพื่อ เอาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์ครับ แล้วทีนี้ครับ ใครที่ไม่ปรับตัวลำบากแน่นอนครับ อย่างพวกเราจำได้ไหมครับโนเกีย3310 หรือเทป หรือฟิล์มสีโกดัก ตอนนี้เป็นไงแล้วครับ มันเจ๊งแล้ว ถ้าไม่ปรับตัวมันเจ๊งเลยครับ ฉะนั้นทุกวันนี้มันไม่ใช่ 3310 แล้ว มันไม่ใช่เทปแล้วครับ มันไม่ใช่ฟิล์มสีโกดักแล้ว แต่มันอัปเกรดนะครับ เป็นมือถือในปัจจุบัน เป็นแอปพลิเคชัน เป็นกล้องดิจิตอล ซึ่งก็ตอนนี้ก็ล้าสมัยไปแล้วนะ กล้องดิจิตอล ตอนนี้เขาก็เป็นแบบมือถือที่แบบดีกว่ากล้องดิจิตอลอีกนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัยมากนะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆครับว่าตอนนี้มันมีวงการที่เป็นขาลงและวงการที่เป็นขาขึ้นครับ คำถามก็คือทุกวันนี้เรากำลังเอาดีจริงจังมุ่งมั่นทุ่มเทกับวงการขาขึ้นหรือขาลง วันนี้ไอ้ขาขึ้นมันคืออะไร มันคือเกี่ยวกับโซเชียลครับ อย่างเช่น YouTube Facebook ใครที่มีเพจมาทำไลฟ์มาทำ YouTube นะครับ อันนี้คืออยู่ในวงการที่กำลังเป็นขาขึ้นนะครับ หรือไม่ก็มาทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซื้อขายทางออนไลน์นะครับ หรือค้าขายทางออนไลน์ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นวงการขาขึ้นนะครับ ถ้าเราอยู่ในโลกออฟไลน์อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ผ่านหน้าร้านประจำ และยิ่งในโลกยุคหลังจากนี้ทุกคนอาจจะไม่ออกจากบ้านนะครับ ฉะนั้นจะไม่ค่อยมีลูกค้าหน้าร้านแล้วเนาะ ต้องผ่านทางโซเชียลออนไลน์แล้วนะครับ เราจึงต้องปรับตัวให้อยู่รอด ดังนั้นในยุคนี้ครับ เรามีแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ย เราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้แล้วนะครับ เรามาดูครับ และตอนนี้ยุคนี้มันเหมาะกับการทำอะไรบ้าง หนึ่งเลยครับ มันเหมาะมากครับที่เราจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราตระหนักนะครับ ก็คือเราน่าจะทำแฟนเพจของตัวเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรทำการค้าหรือแม้แต่สร้างตัวตนตัวเองโดยที่เราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับ แต่เราสร้างตัวตนไว้นะครับ เพื่อที่เมื่อเรามีผู้ติดตามเยอะๆ เราสามารถจะทำอะไรง่ายแล้วนะครับ คุณมีผู้ติดตามเยอะเมื่อไหร่คราวนี้ขายของก็ง่าย สร้างธุรกิจอะไรก็ง่ายนะครับ หรือจะแนะนำคนให้ทำอะไรก็ทำได้ง่าย เพราะว่าผู้ติดตามหรือเราเรียกว่าสาวกนะ เหล่านี้เขาจะชื่นชอบชื่นชมคนที่เขาติดตามและพร้อมที่จะทำตามนะครับ ขอเพียงคุณสร้างเพจของคุณและทำไลฟ์อะไรก็ได้ที่เป็นการให้ผู้คนเยอะๆนะครับ ไม่ต้องคิดเรื่องรับครับ ให้อย่างเดียวจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook Live ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น YouTube Channel ก็ได้ วิธีที่1นะครับก็คือสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ วิธีที่2ก็คือขายของออนไลน์ครับ ก็มีวิธีอยู่ 3 วิธีให้เลือกนะครับ วิธีที่1ก็คือสร้างแบรนด์ตัวเองในโลกออนไลน์นะครับ วิธีที่2ก็คือ ขายของแบรนด์ของคนอื่นนะครับ แล้วก็วิธีที่3ครับ เราอาจจะยิงโฆษณายิง ad โฆษณานะครับใน Facebook หรือ Google Ads นะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่2 อาชีพที่3ครับ คืออาชีพอะไรก็ได้ที่ทำงานอยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องออกไปไหนก็ได้นะครับ แบบออนไลน์เนาะ วิธีที่1ก็คือเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ โดยใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือมือถือนะครับในการช่วยทำงาน หรือวิธีที่2ครับ ให้เราใช้เงินใช้คนหรือระบบในการทำงานให้ครับ นี่ก็เป็น 3 วิธีในการทำงานในโลกยุคใหม่หลังโควิดนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ ดังนั้น วันนี้ไม่ว่าเราอยู่วงการอะไรก็แล้วแต่ ถ้ายังทำแล้วได้เงินอยู่ทำไปก่อนนะครับ แต่ช่วงวันหยุดหรือเวลาว่างหลังเลิกงานนะครับ ให้เรามาศึกษาว่าวงการไหนที่เราสนใจจะเข้าไป และต้องเป็นวงการขาขึ้นนะครับ เพราะวันนี้ถ้าเราอยู่ในวงการขาลง ต่อให้เราเก่งแค่ไหน แต่ถ้าวงการเป็นวงการขาลงเราลำบากแน่นอนครับ แต่ถ้าเราอยู่ในวงการขาขึ้น แม้ว่าเราไม่เก่ง แต่เราก็จะเติบโตไปพร้อมกับวงการนั้นนะครับ ซึ่งมาดูตัวอย่างให้ชัดเจนเลยก็คืออย่างบันไดเลื่อนนี่นะครับบันไดเลื่อนสีแดงทางซ้ายมือนะครับเป็นบันไดเลื่อนขาลงนะครับถ้าบันไดเลื่อนลงแล้วเราพยายามวิ่งขึ้นไปชั้นบน เราจะเป็นยังไงครับ เหนื่อยครับเช่นเดียวกันถ้าเราอยู่ในวงการขาลงแล้วเราพยายามเอาดี เอาเด่นนะครับเอาให้ประสบความสำเร็จในวงการขาลงเราจะเหนื่อยเหมือนกับวิ่งขึ้นบันไดขาลงนะครับแต่ถ้าวันนี้เราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นนะครับเราเพียงแค่ยืนเฉยๆบนบันไดบันไดเลื่อนมันก็เลื่อนขึ้นสบายครับพูดง่ายเราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างสบายหรือถ้าเราวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นคราวนี้เราจะวิ่งสำเร็จได้เร็วเลยครับดังนั้นก็ฝากไว้นะครับ ว่าให้เราอยู่ในวงการขาขึ้นไม่ใช่ขาลงครับ แล้ววงการขาขึ้นไม่จำเป็นต้องเก่งครับอยู่แล้วก็ศึกษามันไปเรื่อยๆครับ อะไรที่ทำให้คุณอัปเกรดตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองได้ทำเลยครับที่เกี่ยวกับวงการขาขึ้นนั้นๆนะครับ อย่างตัวอย่างตอนนี้อย่างน้องคนหนึ่งนะครับชื่อน้องไรอันนะครับเขาอยู่ในช่องไรอัน Toys Review นะครับเป็นเด็กอายุ7ขวบเขาทำตอน6ขวบนะครับ ตั้งแต่4ขวบเนี่ยเด็กคนนี้ก็ชอบเรื่องของการรีวิวของเล่นเขาก็เลยขยันขยอนะครับให้พ่อกับแม่สอนให้ไปเรียนวิธีการทำ YouTube นะครับแล้วเขาก็มาทำ YouTube ของเขานะครับพ่อกับแม่ช่วยกันทำนะครับอายุ7ขวบครับมีรายได้เฉลี่ยนะครับปีละ363ล้านบาทครับหรือพูดง่ายๆก็คือมีรายได้ประมาณวันละล้านนะครับ จากการทำ YouTube ครับ เนี่ยครับคือ สาเหตุว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเด็กน้อยไม่ต้องเก่งแค่ชอบทำอะไรก็ทำสิ่งนั้นในโลกโซเชียลใน YouTube หรือในแฟนเพจนะครับก็จะมีคนมาติดตามแล้วก็ซื้อของหรือได้ค่าโฆษณาจาก YouTube เนี่ยครับดังนั้นเราไม่ต้องเก่งครับหาสิ่งที่เราชอบนะครับซึ่งใน ช่องของเรานะครับ Freedom Life POP เนี่ยครับก็จะมีใน YouTube ในเรื่องของการค้นหาตัวเองด้วยนะครับลองไปศึกษาในคลิปอื่นๆนะครับของช่อง แล้วสุดท้ายนี้ครับก็มี คำคมนะครับของชาลส์ดาร์วินนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษนะครับได้ฝากไว้ว่า นี่ไม่ใช่โลกของคนที่เก่งที่สุดแข็งแรงที่สุดหรือฉลาดที่สุดแต่เป็นโลกของคนที่สามารถปรับตัวได้ดีที่สุดใครที่สามารถปรับตัวเองและรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ดีที่สุดนะครับคือคนที่จะอยู่รอดในยุคนี้นะครับ ก็สุดท้ายครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชป๊อปกันชัยสุวรรณสิริพัฒน์สวัสดีครับ